มาค่ะ วันนี้ป้าปอจะมาทำสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ อันดับแรกนะคะสตรอเบอรี่นะอยู่ที่ประมาณ10ลูกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่แช่ฟรีซนะคะ ประมาณ10ลูกนะคะลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆประมาณ10ลูก ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ20 ml นะคะ น้ำมะนาว 20 ml แล้วก็นมสดนะคะ เป็นนมรสจืดนะ นมสดรสจืดนะคะ อยู่ที่ 35 ml นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ น้ำเชื่อมอยู่ที่ 100 ml นะคะ น้ำเชื่อมเป็นน้ำเชื่อมสูตรของร้านป้าปอเองนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำแข็งบดนะคะ เต็มแก้วนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ปลายช้อนโยเกิร์ต ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วน้ำแข็งบดเต็มแก้วนะ แก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวป้าปอปั่น อ๋อป้าปอลืม โยเกิร์ตนะคะ ครึ่งถ้วยนะ เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ ลืม เมื่อกี้ลืม เป็นโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะครึ่งถ้วย ใส่ลงไปด้วยนะคะ ปั่นต่อจ้ะ หลังจากนั้นเราเอาโยเกิร์ตที่เหลือนะคะ มาแต่งขอบแก้วนะคะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะ สูตรนี้เป็นสูตร 22 ออนซ์นะคะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะ เสร็จแล้วเทลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลืมให้ดูนะ นี่ค่ะนะ ป้าปอก็ นี่ ก็จะได้ปริมาณพอดีเลยนะคะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะ อย่าลืมเหลือโยเกิร์ตไว้แต่ง หน้าด้วยนะคะ ถ้าเรามีเวลานะคะ นี่ใส่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีเวลานะคะ นี่ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เอาโยเกิร์ตใส่ปั่นไปให้หมดเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยสตรอเบอรี่โยเกิร์ตของร้านป้าปอนะคะ